มันมหัศจรรย์ตรงนี้ครับผม ไอ้พลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมันซ่อนอยู่ในพลังงานไม่บริสุทธิ์ มันซ่อนซ้อนอยู่ เห็นไหม ตอนนี้หนักนะเนี่ย ภาษาสูงสุดแล้ว ที่เขาพูดกันควาร์ก มาก่อนนี้ก็มี up quark down quark กันเลย up quark down quark อย่าไปพูดถึงมัน ทางฝั่งขวาก็เหมือนกันนะครับ นะ มันก็ไม่ต่างกัน นี้พอเวลามันลงมาเป็นทางด้าน อันนี้ลบเลยนะฮะเลปตอนไม่ต้อง เป็นภาษาเขาก็แล้วกัน ลบไปเลย นะ มันจะได้ อยากจะให้จับประเด็นแค่ PE ตัวนี้ก็พอนะครับ ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้สิ เขาจะเรียกกันว่าพลังงานอิสระนะครับจำด้วยครับ ตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าพลังงาน อิสระ นะ เป็นพลังงานอิสระ <laughs> ตัวหลักเลยแหละครับ แปลว่าไม่ขึ้นอยู่กับอะไรใคร ไม่ขึ้นอยู่กับอะไรเลย นะครับ แต่เวลามันมาก่อตัวเป็นอนุภาค จากพลังงานบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นะครับ มันจะก่อตัวเป็นอนุภาค ก็มีอิเล็กตรอน โปรตอน แล้วก็นิวตรอน ตอนนี้ไม่อิสระแล้ว พัวพันแล้ว ไอ้สามตัวเนี่ยพัวพัน ยุ่งเหยิงยุ่งเป็นยุงตีกันแล้ว เห็นไหม มันจะมาพลังงานบริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์แล้วมาเป็นอนุภาค จากอนุภาคมันก็ไล่มาเป็น ใหญ่ขึ้นมา มันก็เป็นอะไร ที่เขาเรียกกันว่าโมเลกุลนั่นเองครับ พอโมเลกุลปุ๊บก็เป็นสสาร เพราะฉะนั้นรวมความแล้วนะฮะสสารถ้าคิดย้อนไป ในสสารก็มีพลังงานเลยครับ สสารทุกชนิดมีพลังงานหมด เวลามันมานะมันมาจากพลังงาน ไอ้ที่มาของมัน ไอ้เจ้าพลังงานที่ บริสุทธิ์ โอ้ยมันก็โคตรโคตรมหัศจรรย์มากนะครับ เอาว่าของสองสิ่งเนี่ยมันมารวมกัน พลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มันมารวมกันที่เป๊ะเนี่ยสิ่งนี้คือเกิดเอง เป๊ะเกิดเอง ทุกสรรพสิ่งเกิดเองในโลก ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนตนใดมาสร้าง นะพอแล้วเรื่องพระเจ้านะพอแล้วล่ะครับ นะท่านใดก็ ที่ยังพูดคุยเรื่องพระเจ้าอยู่นะครับ พระเจ้าเนี่ยมันเป็นแค่ภาษา นะครับ นะ เกิดเอง อัตโนมัติ ซ้อนอัตโนมัติ เอาว่า อัตโนมัติที่มันเพียว บริสุทธิ์ที่สุด ของที่สุดจนหาที่สุดไม่ได้ เนี่ย อัตโนมัติตัวนี้ ตัวที่พ่อแม่บรรพบุรุษมันเลยนะ ทางฝั่งภาษาพุทธศาสตร์เนี่ยจะเรียกว่า ว่างนั่นเองครับ ว่างก็คือ emptiness นะ ภาษา ว่าง ไอตัวว่างเปล่าเนี่ยครับ นั่นนะว่างเปล่า จำหน่อยครับเพราะนี่เผื่อ จำหน่อยความว่างเปล่า คือความว่างเปล่า ว่าง โอเคนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่มันไปมีอะไรมันรวมกับพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ ก็เรื่องสองนี้ก็เลยจับคู่ว่าเป็นพลังงานอิสระซะ มันก็น่าใช้ได้อิสระ รู้จัก freedom ไหมครับ New freedom นะเคยใช้ไหมฮะ freedom New freedom ลุงไม่เคยใช้นะ New freedom ลุงไม่เคยใช้นะพี่ ใครทราบว่า ต้องไปถามคนอื่น New freedom เคยได้ยินไหมครับ freedom freedom อิสระอิสระ อิสรภาพ จำลองภาพครับคำว่า freedom นึกซะว่านกตัวหนึ่งมันบินอยู่ในอากาศ นะ บินอยู่ในอากาศ ก็ล่อนไปว่าจะไปไหนก็ไปเรื่องมันก็แล้วกัน ไม่มีอะไรให้ชนหรอก นั่นนะฮะลักษณะคำว่าอิสรภาพอิสรภาพโอเคนะ เขาก็มี ทีนี้เกินไปกว่าโลกทีนี้ครับนู่นอวกาศทีนี้ครับ ล่องลอยอยู่ในอวกาศนั่นคือโอ้โหโคตรอิสระเลย เนี่ยเห็นไหม ไม่มีอะไรเข้ามาปะทะเลย อากาศก็ไม่มีปะทะปะทังไม่มีอะไรมากระแทกแดกดันเลยครับอวกาศ มันบรมอิสระเลยนะครับ ไอ้อิสระตรงนี้แหละครับพลังงานอิสระมันยิ่งใหญ่มากคืออวกาศ รู้ไหมโลกใบนี้ ถูกพลังงานอิสระเนี่ย มัน